บรรยากาศยามค่ำคืนของจังหวัดปราจีนบุรี หลังฝนหยุดตกไม่นาน พื้นดินยังเปียกชื้น เงาสะท้อนจากหยดน้ำตามใบไม้ และแอ่งน้ำเล็กๆ บนพื้นถนน ส่องสะท้อนกับแสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่สลัวมัวทำให้ทุกอย่างดูพร่ามัว ราวกับอยู่ในโลกอีกใบ มหาวิทยาลัยชื่อดังที่ตั้งอยู่ท่ามกลางความมืดเงียบสงัดกำลังหลับไหล ราวกับปราสาทเก่าแก่ในตำนาน และที่ใจกลางมหาวิทยาลัยนั้น มีตึกเรียนสูงห้าชั้น ที่ถูกเรียกขานจากรุ่นสู่รุ่นว่า ตึกต้องห้าม ตึกแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งมหาวิทยาลัย โครงสร้างสมัยใหม่ที่ตอนแรกเคยหรูหรา กลับค่อยๆเสื่อมโทรมลงเมื่อกาลเวลาผ่านไป ผนังสีขาวซีดเต็มไปด้วยรอยด่างดำ รอยแตกร้าวเล็กใหญ่เป็นเส้นคดเคี้ยว เหมือนเส้นเลือดที่ปริแตก พื้นรอบตึกเต็มไปด้วยรากไม้โผล่พ้นดิน เสียงหรีดริงเรไรแผ่วเบา ตัดกับความเงียบของค่ำคืนทำให้ตึกดูยิ่งมีชีวิต ราวกับกำลังหายใจอยู่ในความมืด สิ่งที่ทำให้ตึกนี้ถูกเล่าขาน ไม่ใช่เพียงเพราะความเก่า แต่เป็นเพราะความเงียบที่ไม่เคยเงียบจริง นักศึกษาหลายรุ่นต่างเตือนกันว่า อย่าขึ้นไปชั้นห้าหลังหกโมงเย็น เพราะทุกครั้งที่มีใครลองทำจะต้องได้ยินเสียงบางอย่าง บ้างก็ว่าเป็นเสียงกรีดร้องของหญิงสาว บ้างก็เป็นเสียงเก้าอี้ถูกลากไปตามผืน และบางคนหนักหน่อยถึงกับเห็นเงาคนยืนอยู่ริมหน้าต่างมืดมิด จ้องมองลงมาด้านล่างไม่กระพริบตา ในค่ำคืนนี้กลุ่มนักศึกษาปีหนึ่งสี่คน ประกอบด้วยสองชายสองหญิงกำลังยืนล้อมวงกันที่ลานหน้าตึก เสียงหัวเราะเบาๆ แฝงด้วยความท้าทายดังขึ้นจากในกลุ่ม พวกเขามีไฟฉายเล็กๆ เพียงสองกระบอก แต่แสงที่ได้กลับน้อยนิดเมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ของตึกสูงตรงหน้า นี่หรอวะที่เขาว่าหลอนๆกัน หนึ่งในนักศึกษาชายถามขึ้น น้ำเสียงปนเยาะเย้ย แต่ใบหน้ากลับแสดงออกชัดว่าไม่มั่นใจนัก หญิงสาวอีกคนกอดแขนเพื่อนแน่น เราว่ากลับกันเถอะ มันไม่โอเคนะ เหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลาเลย ทุกคนเงียบไปชั่วขณะ ก่อนสายตาของพวกเขาจะเลื่อนไปยังชั้นห้า หน้าต่างบานหนึ่งสะท้อนแสงไฟถนนเล็กน้อย แต่แสงสะท้อนนั้นผิดปกติ มันไม่เพียงแค่สะท้อน หาก